ถ้าคุณเป็นอีกคนหนึ่งที่กำลังจะตัดสินใจว่าจะลงทุนในกองทุนรวมที่ให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีกองไหนดี ระหว่าง RMF SSF แล้วก็ ThaiESG อีกเงื่อนไขหนึ่งที่คุณต้องพิจารณานะครับ ก็คือระยะเวลาในการลงทุนที่แตกต่างกันครับ ถ้าเราเรียงลำดับระยะเวลาในการลงทุนจากน้อยไปมากนะครับ กองแรกเลยก็คือ RMF กำหนดเอาไว้ว่าคุณจะต้องถือครองไม่น้อยกว่า ห้า ปีนะครับ แล้วก็ต้องครบอายุ ห้าสิบห้า ปีบริบูรณ์ด้วยนะครับ ส่วนทางเลือกที่ สอง ที่มีระยะเวลาในการถือครองที่ยาวขึ้นมาอีกครับ ก็คือ แปด ปี แปด ปีก็คือในส่วนของกองทุนรวม ThaiESG ครับกำหนดระยะเวลาว่าต้องถือครองให้ครบ แปด ปีนะครับ ส่วนกองที่มีระยะเวลาที่ยาวที่สุดก็คือกองทุนรวมเพื่อการออม SSF จะกำหนดระยะเวลาเอาไว้ที่ สิบ ปีครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นถามตัวเองก่อนนะครับว่าเงินที่คุณกำลังจะเอามาลงทุน คุณมีระยะเวลาในการลงทุนยาวนานขนาดไหน หวังว่าคลิปที่ผ่านมานี้จะทำให้คุณจะมีทางเลือกทำให้ตัวเองรวยขึ้นได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนที่ฟังคลิปนี้รวยขึ้นรวยขึ้นรวยขึ้นแล้วก็รวยขึ้นนะครับ ส่วนใครที่มีเคล็ดลับที่จะทำให้ตัวเองรวยขึ้นได้ยังไง มาแชร์ความคิดเห็นให้กับเพื่อนๆคนอื่นในคอมเมนต์ด้านล่างนะครับ